คนละดาบควงดาบดูกลับกรอกคนละหอกถือหอกดูเหมาะเม้งคนกระบี่ถือกระบี่ขี่นักเลงคืนเคงโหลัน สนั่นไป สั่งให้พร้อม ใครจ่าทัพคือใคร
แล้วทิ้งหน้า ดากาศ ไอ้พวกต่างชาติสารวิน วันนี้กูดิ่ง มาถึงแผ่นดิน ถึงชีพจะสิ้น ไม่เสียว เฮ้ยทัพต่อทัพมาประทะ เรื่องแพ้ชนะไม่แน่ พวกมึงก่อกรรม กูตามมาแก้ ต้องใจแน่วแน่นั่นเหนียว หรือกลัวตาย จึงเก็บตัว แล้วหดหัว เหมือนเต่า ไม่กล้ามาสู้ กับเรา หรือหมดแล้วเล่า แรงเลียว เฮ้ยกูกล้อง ร้องประกาศ อยู่ไหนกษัตริย์เตเมียวเนอะ ของตัวเสด็จพี่
อย่าดูหมิ่นถึงไม่ดัง หากคิดจะฆ่า ฟังก่อน ฟังสุนทรกระทู บอกให้รู้ แลเลี้ยว หากคิดอวดดีเข้ามาลองดู พวกมึง แค่กูคนเดียว
หลังตัวด้วยน้อง
เนี่ย
ปากดีนักเอาสิ แพ้แล้วไง
จะต่อกรต่อพระบิดาเราเตเมียว ไม่ทันนกกระจอกกินน้ำ ก็แพ้สิ้นเชิง พินทุมาศ เราจะละชีวิตน้องชายท่าน โดยให้เวลา7 วัน กลับสู่ราชฐาน หาสิ่งของที่มีค่าที่สุด เป็นเครื่องราชบรรณาการมาส่งให้กับเราถึงแผ่นดิน จำไว้ได้ว่า ครบวันที่7ถ้าไม่คือราชบรรณาการส่งไม่ถึงมือกับมือเราเราก็ เรา จะตัดหัวน้องชายท่านแขวนประจานหน้าเมืองพาไป
จำเป็นต้องยอม โดยไม่ต้องขยับ มันถูกบังคับ เราขา ยืนใจช้ำรับคำบัญชา ไม่ปรารถนา เลยหนอ ต้องรับคำ บังคม เสมือนมีดคม จอคอ สวัสดีน้องพี่
ทำไมทรงกันแสง เกิดอะไรเพคะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ
บัดเดี๋ยวนี้บ้านมันเรของเรา ตกอยู่ใต้มหันตภัยมากมาย ชีวิตพระบิดา ชีวิตพระมารดาทรงสิ้น แม้กระทั่งบัดเดี๋ยวนี้ เชษฐาเจ้าเมฆพัด ถูกจับเป็นตัวประกัน
ทำไมเป็นแบบนี้
แม้นภายใน7 วัน ไม่มีเครื่องราชบรรณาการจากม่านบรรเลสู่สารวิน เมฆพัดพี่ชายเจ้า จะถูกตัดหัวแล้วน้อง พี่เองก็จนปัญญา แม้เครื่องราชบรรณาการจากม่านบรรเลก็หามีไม่
พี่ปิตุมาศ จะเป็นไปได้ไหม ถ้าหากว่าสุรบดี ศักดิ์ศรีของราชธิดาแห่งม่านมันนาเล จะขออาสาเป็นเครื่องราชบรรณาการ
อันตรายนะน้อง
เพื่อแลกเปลี่ยนชีวิตของเสด็จพี่ ซึ่งกำลังตกลำบาก หม่อมฉันขอเถอะไหมคะ ช่วยนำพา สุรบดีไปด้วย
แม้เป็นความประสงค์ของเจ้า พี่จะพาเจ้าสู่สารวินนคร
หญิงคิดดีแล้วเหรอเพคะ